กายคตาสติเนี่ย คืออะไรเดี๋ยวจะบอก แต่ขอโฆษณาก่อนว่าอานิสงส์ของการเจริญกายคตาสติ ถ้าเราทำให้มาก ทำให้เป็นยาเป็นพื้นที่ตั้งเจริญอยู่เนืองๆอบรมแบบสม่ำเสมอ แปลว่าก็ทำบ่อยๆทำอยู่อย่างต่อเนื่องทำอยู่เป็นประจำอย่างเงี้ยค่ะจะมีอานิสงส์เนี่ย10 ข้อ Pintooh จะขอเล่าเฉพาะข้อที่ไม่ได้ มหัศจรรย์ ส่วนข้อที่มหัศจรรย์เนี่ยใครสนใจไปค้นเองโอเคไหมคะซึ่งอันนี้ก็เป็นความไม่มหัศจรรย์ในความรู้สึกปิ่นนะแต่อาจจะไม่รู้ว่ามหัศจรรย์ในความรู้สึกของคนอื่นหรือเปล่านะอันแรกก็จะสามารถอดกลั้นต่อความไม่ยินดีและความยินดีได้ไม่ถูกความยินดีและความไม่ยินดีครอบงำอันนี้อันที่หนึ่งก็คือไม่เป็นทาสของความรู้สึกยินดีและไม่ยินดีนั่นเองสองคืออดกลั้นต่อ ภัยและความหวาดกลัวได้ไม่ถูกภัยและความหวาดกลัวครอบงำก็คือมีเกราะป้องกันความหวาดกลัวนั่น สามคือจะเป็นผู้มีความอดทนสูงอดทนต่ออะไรบ้างอดทนต่อความหนาวความร้อนความหิวความกระ ต่อเหลือบยุงลมแดดสัตว์เลื้อยคลานอดทนต่อคำกล่าวว่าร้ายใส่ร้ายและความรู้สึกรุนแรงที่เกิดขึ้นในการก็คือความเจ็บปวดในร่างกายจะสามารถอดทนได้ แล้วก็เข้าถึงเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติก็คือบรรลุธรรมขั้นสูงสุดได้ส่วนรายละเอียดของกายคตาสติมีอะไรบ้าง ไว้แชร์ต่อคลิปถัดไปนะคะ